จึงต้องถามความเข้าใจของคนบางคนเนี่ย
ครับ
ชาวพุทธระดับไหนที่เสื่อมศรัทธา
อืม
ชาวพุทธไหนมีความมั่นคงสืบเนื่องต่อเนื่องเพราะรู้แยกแยะว่าผู้ที่กระทำเสียเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียมาตั้งแต่ต้นนะ
ครับ
มันเสียตอนไปกลางๆไปปลายมันปลายชีวิตแล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พุทธเจ้าท่านเคยเปรียบว่าเพราะฉะนั้นภิกษุเนี่ยต้องการผลไม้บนยอดไม้ก็ปีนขึ้นไปจะเก็บให้ได้อยากได้มรรคได้ผลน่ะ
ครับ
แต่มันหล่นมากิ่งหัก
อืม
ลงมานอนแอ่งแบงอยู่โคนต้น
ครับ
เราควรจะอะไรกระทืบซ้ำหรือว่าเมตตา
อืม
พวกไม้ล้มอย่าข้าม
ครับ
อย่าประนามอะไรมากมาย
อืม
แต่ตอนนี้คนส่วนหนึ่งเนี่ยถึงกับหลุดปากว่าด้วยไม่มีเหตุผลนะพระเป็นอย่างนี้ไม่ดีแต่ไม่มีศาสนาไม่ไปทำบุญแล้ว
อา ครับ
แต่พูดอย่างนี้ต้องถามว่าถ้าตำรวจไม่ดีสักสองสามคนแล้วบอกเฮ้ยไม่ต้องมีตำรวจแล้วถามว่าโจรผู้ร้ายเขาย่ำยีทรัพย์สินชีวิตชาวบ้านแย่เลยโอ้ยทหารไม่ดีสองสามคนจะมีทหารเลย
อา ครับ
เลิกก็ปรากฏว่าถ้าข้าศึกมาอย่างระยะอาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ย
ครับ
นึกถึงทหารกันบ้างถึงกับเอาข้าวเอาของไปให้
ใช่ ครับ
เห็นไหมมันความต้องการเนี่ยมันไม่มีหยุดหรอก